ตอนนี้ต้นข้าวอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมอยู่พิพิธภัณฑ์ เครื่องบินครับผม ท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องTonkao Tuntangอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ผมต้นข้าวกับตุนตังจะพาท่านผู้ชมไปที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับผม
นี่
เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยครับ
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับข้างในไป
นี่นะครับ เดี๋ยว
ตรงป้ายนะคะจะเขียนว่าน่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี สุดยอด
ผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ข้างในนั้นครับใช่ครับตามท่านผู้ชมมาเลยครับ
ท่านผู้ชมตามผมสิลูก
ท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับ
คนตรงนี้ คนเอาเป็นปีกใหญ่ๆคนแบบอยากบินได้เหมือนนกไง เนี่ย
ยังครับ
คนมันอยากบินได้เหมือนนกคนก็เลยทำปีกเหมือนนกสรุปแล้วตกหน้าผาเนี่ยตกหน้าผา คนอยากบินได้เหมือนนกอ่ะ
ตกได้เหรอ
สองพี่น้องตระกูลไลท์เนี่ยนี่เป็นคนแบบบินได้สำเร็จคนแรกเลยนะ
หลวงพ่อจะเข้าเคยแอบในภาคี
สองพี่น้องตระกูลไลท์เป็นคนที่แบบ
เขาคิดค้นอันนี้
เนี่ยนะ
เขาเป็นคนคิดค้นอันเนี้ย
ขึ้นบินได้สำเร็จเลย นะเป็นคนแรกนะ
เขาเป็นคนคิดค้น
ไลท์นี่กัปตันไลท์
อันนี้
อันนี้ตุนไลท์นี่เป็นเครื่องบินสมัยสงครามเห็นไหม
เนาะ
เนี่ยเครื่องบินสมัยสงครามใบพัดอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เนี่ยเครื่องบินสมัยสงครามโลกเลยนะ นี่สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ดูโคตรเท่ นี่เห็นไหมเครื่องบินน่ะ นั่งได้คนเดียวด้วย มันมีใบพัดใหญ่มากเลย ปี 2462 มีการนำเครื่องบินมาทดลอง การคมนาคมทางอากาศเป็นครั้งแรกจากสนามบินดอนเมือง ไปสนามบิน เนินพลอยแหวนจังหวัดจันทบุรีนี่เป็นเครื่องบินที่เอามาใช้ที่เมืองไทยลำแรกเลย นี่ อย่างเจ๋ง ชุดนักบินขับไล่ประดับสายยงยศไหมสีแดงโอ้นี่เป็นชุดนักบินสมัยก่อนนะลูกเนี่ย ชุดนักบินสมัยก่อนของประเทศไทย เท่ไหม
นี่นะครับเท่มาก
นี่ Pearl Harbor นะนี่มีหนังด้วยนะ หนังเรื่องเนี้ย
ว่าใครชนะ
หนังเรื่อง Pearl Harbor เนี่ยเดี๋ยวไปหาดู
ว่าทีมอะไรชนะ
นะสหรัฐอเมริกาตัดสินใจประกาศสงครามกับญี่ปุ่นเนี่ย Pearl Harbor โอ้โหโคตรเท่
โอ้เชโด
โอ
เชโดบิน
้ เนี่ย ใช่ไหมจริงนะก่อนจะอย่างนี้นะลูก เนี่ยปีกสองชั้นเห็นไหม ได้ ไม่หมุนได้ไหมไม่หมุนได้นะ
มันเป็นไม้เหรอ
นี่เขา เมื่อก่อนมันเป็นอีกแบบนึงที่เขาแค่จำลองเฉย
ว่าแต่เมื่อก่อนมันก็แบบ
ใบพัดนี่ตัดแขนขาดเลยนะลูกอ่ะ ตัวท่านคุณตามมานี่ก่อนลูก จุดกำเนิดของการบินไทยอยู่ที่รัชกาลที่เท่าไหร่
เรื่องจากที่หกครับ
เห็นไหมพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6คือ จุดกำเนิดของการบินไทยนะเป็นคนที่ นำนักบินจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาให้ความรู้ กับคนไทย
ครับ การบินน่ะที่จะมีการบินเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยอ่ะเกิดขึ้นในรัชกาลที่เท่าไหร่
ครับ หกครับ
คือ
โอ้
โอ้นี่ลำใหญ่กว่าเดิมอีก
โห ลำใหญ่กว่าเดิม
นี่หมุนได้ไหม โอ้เนี่ยไปครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์ของเครื่องบินน่ะเขาทำสงครามกันนะ ทำสงครามเสร็จปุ๊บโดนยิงเครื่องบินตกปุ้มแล้วก็เครื่องมันก็ออกมาเขาก็เลยเก็บ จากเมื่อก่อนเนี่ยเอามาเป็น ให้เด็กๆดู อันนี้เขาเรียกว่าใบพัดเครื่องบินเห็นไหมลูกเป็นเหล็กหนามาก มันสามารถตัดมือเราขาดได้เลยนะถ้ามันหมุนหมุนหมุนเงี้ยเหมือนใบพัดของพัดลมอ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เหมือนกัน
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก
แต่ใบพัดมันหายแล้วเนี่ยใบพัดมันหายแล้ว
แต่ข้างในแบบพังมากเลยอะ
ใช่
สมัยก่อนเป็นอะไรกันอันนี้น็อตอ่ะ
เป็นน็อตใหญ่มากเลยเห็นไหมเนี่ยใหญ่มากเลยเครื่องยนต์มันนะ นี่เป็นปีกเครื่องบิน เนี่ยปีกเครื่องบินที่อยู่เนี่ยลูกเห็นไหมปีกเครื่องบินเนี่ย
เนี่ยแต่ว่ามันถูกพังไปแล้ว
แล้วมันหักไงหัก ปุ๊บกลายมาเป็นอย่างนี้เลย
แล้วก็น่าสงสารคนเขานะครับ น่าสงสารคนเขาว่าตกลงมาโอ้โห
ใช่ตกขึ้นมาสูงเลยเนาะ
ตกขึ้นมาสูงอ่ะ
ใช่
เนี่ยปีกอะไรพังอ่ะเขาตายแล้วอ่ะ
แต่ปีกพัดทำไม
อันนี้ก็จะเป็นพวกมันเป็นพวกอะไรนะ
ถังออกซิเจน ถังออกซิเจน
แล้วพวกแล้วพี่ไฟน้องเป็นถังอ่ะแล้วพอยิงถังปุ๊บมันจะระเบิดปุ๊บ
เหรอ ระเบิดเลยใช่ไหม
ระเบิดตู้ เราทำยิงของตก
นี่เข้าตัวเริ่มนี่อีกอันนึงเนี่ยอันเนี้ยเป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินของประเทศสหรัฐอเมริกานะแล้วก็ถูกยิงตกที่สนามบินดอนเมืองที่ไทยเนี่ยจำได้ไหมสนามบินดอนเมืองอะลูกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เครื่องบินลำเนี้ยถูกยิงตกที่สนามบินดอนเมืองเขาก็เลยเก็บอันเนี้ยมาไว้ในพิพิธภัณฑ์
คนตายเลยอ่ะ
อันนี้ โอ้โหเกือบเป็น100 ปีแล้วเกือบ100 ปีแล้วอ่ะ
คนตายเลย
น่าจะตายเลยลูกทำไมเครื่องบินตกขนาดนี้ ก็เครื่องบินลำนี้ลูกเขาชื่อว่าฮอก 3ฮอก3เป็นเครื่องบินขับไล่
ขา พ่อ
ฮะ
เราไปพวกของเล่นกันข้างในไม่มีของเล่นอะไรเลย
มีเดี๋ยวมีข้างในเยอะเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงจ้ะ เครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า
V 93 S
V93S Corsair นี่เป็นเครื่องบิน
แล้วก็มันมีเลข9 9 3
93S
9 3 X
เห็นไหมมีสองชั้น
9 3 X C O
R C O R S
X
A
A
I R
I R พ่อรู้นี่คืออะไรแค่ไหน
เป็นใบพัดไงลูก อ๋อนี่อะไรอ่ะอันนี้คือ วีรชนที่เสียชีวิตในการทำสงคราม คือทุกคนในเนี้ย เสียชีวิตหมดแล้วจากการทำสงคราม
โอ้อันนี้
โอ้
ขับ
เฮ้ยอันนี้แม่เขาปรับได้ลูกนี่ปรับได้ เครื่องบินขับไล่ F8 F I S อันนี้เป็นเครื่องบินขับไล่ F8F Bearcat เป็นเครื่องบินขับไล่ใบพัดแบบสุดท้ายของกองทัพอากาศ เป็นรุ่นสุดท้ายของกองทัพอากาศที่เป็นใบพัด โอ้โห โคตรกว้างเลย ดูดิ ดูกว้างกว่าแขนพ่อเลยดิ โคตรกว้างกว่าตัวใบพัดอ่ะ ใช่เหรอ อันนี้สงครามเกาหลีเครื่องบินลำนี้เคยไป ทำการสู้รบที่เกาหลีเรื่องของครับ เครื่องบิน F5
อันนี้คือเครื่องบินขับไล่แบบ F5 นะคะ
เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดเห็นไหมเป็นเครื่องบินที่เอาใช้ ทิ้งระเบิดนี่เห็นไหมระเบิดอยู่ใหญ่ไหม
เป็นระเบิดนิวเคลียร์นี่มันระเบิดมันไม่ต้องอย่างก็รู้ว่าใครระเบิดแต่ถ้าขยับ มันเป็นปืนกลที่มันติดรถมันติดรถอ่ะนี่ MP40 สงครามโลกอันนี้คากาปิดอันนี้ M249 อันนี้ คืออะไรนะ
เสื้อของนักบินจริงๆเนี่ยโดนยิง เลือดอะไรคราบเลือดอะไรเนี่ยโดนยิงเนี่ย คราบเลือดอะไรเนี่ย
เครื่องบิน S5A เครื่องแรกของโลกเลยนะ อันนี้คือเครื่องบิน S5A อันแรกของโลก เรามาดูกันว่าเครื่องบิน S5A คืออะไร เขาเรียกว่าเครื่องบินขับไล่แบบที่ 18คือลำนี้ เห็นกระสุนไหมดู เห็นไหม เครื่องบินอันนี้ยิงกระสุนได้ด้วย ยิงปืนได้ด้วย เห็นลูกกระสุนไหมครับ นักบินจะอยู่ในนี้ เครื่องบินเนี้ยนักบินนั่งได้กี่คน ใช่นั่งได้แค่คนเดียวเห็นไหม นี่ เห็นไหมนี่คือระเบิด นี่ทุกคนดูนี่คือระเบิดนะคะ ระเบิดจะมีสองอย่างเห็นไหม อันนี้คือระเบิดลูกทำลายขนาด500 ปอนด์ อันนี้ระเบิดทำลายขนาด250 ปอนด์ เห็นไหม นี่ เห็นลูกกระสุนอยู่ในนี้ไหม โคตรเจ๋งอะ เหมือนในหนังไหม เหมือนนี่เคยเห็น
โอ้เราไปนี้ดีกว่าไหม
มีเหรอ
น่าจะเจ๋งไหม
อ๋อ
โอ้อันนี้ก็เท่ดี
F-16
โอ้นี่แหละอยากได้ นี่แหละที่เราเข้าอยากได้
อันนี้เรียกว่าเครื่องบินอะไรคะพี่ข้าว
F16 ครับ
นี่เหรอ F-16 เนี่ยสุดยอดเลย
ได้แล้ว ย่อเลย มาทุกคนตามมาเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในภายในห้องโดยสารที่นักบินนั่งเป็นยังไง ในเครื่องบินกิฟเพนนักบินเครื่องบินแบบขับไล่นะคะ อันนี้ คือที่นักบินนั่งเวลานักบินขับเห็นที่นั่งไหม แคบไหม นั่งได้กี่คน
หนึ่งครับ
หนึ่งคน เจ๋งไหมคะ
แปลว่า
เย้
ไปเร็ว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  ให้พี่ข้าวอยู่กับแม่เดี๋ยวกูตามไปซื้อของเล่นกับ
มาไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
ถ่ายรูปได้อันนี้คือเลขอะไรอะพ่อ
แต่ข้างนอกเฉยๆนี่ฮะ
นั่นเลขอะไรอะ
เนี่ย เครื่องสองลำเลย เฮ้ยขยับตรงนี้หน่อยลูกมันไม่
จบแล้วสำหรับคลิปวันนี้ การท่องเที่ยวที่ พิพิธภัณฑ์กองทัพ
อากาศครับ
โอ้ แต่อากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ร้อนมากครับ
ร้อนมากละลายยัง ยังไม่ละลายแสดงว่ายังไม่ร้อน
อะไรนะครับ
สนุกแล้วก็ได้ความรู้เนาะ ตื่นเต้นได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น แล้วก็เวลาเนี้ย เป็นเวลาที่เด็กๆรอคอย หลังจากไปได้ความรู้มาแล้วก็คือการไปซื้อ
ของเล่นครับ
<laughs> นี่คือที่สุดของ วันนี้ใช่ไหม
ครับ
เป้าหมายสูงสุดคือการได้ไปซื้อของเล่นใช่ไหม
ครับ
สุดยอดไหมเมื่อกี้ไปดูเครื่องบินมาชอบเครื่องบินอะไร
เขาอยากได้เครื่องบินปล่อยระเบิด
เครื่องบินปล่อยระเบิด ชื่อเครื่องบินว่า
จำไม่ได้อะ
อ้าว หันมาดิ ของน้องเครื่องบินอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ล่าตกลงเอานี้เหรอ
เนี่ย
อันนี้ไปดูมาตั้งนานจำชื่อเครื่องบินไม่ได้เหรอเนี่ย
คนละอย่างกัน
จำได้ไหม
มันคนละอย่างกัน มันไม่ใช่อันเดียวกันนี่
หรอ
ข้างนี้ก็เท่นะเนี่ย
เออนี่สวยว่ะ
วิ่งอันความ
มา
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ
วันนี้สนุกมากครับ สนุกมากเลย ได้ความรู้ใหม่ด้วยครับ
ความรู้เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับการบินครับผม
เกี่ยวกับเครื่องบินการบินบุคคลในประวัติศาสตร์ของการบินไทยใช่ไหม
ครับ
มันเป็นความรู้แล้วก็สนุกได้เห็นเครื่องบินเก่าๆที่ไม่เคยเห็นด้วย
ใช่ครับ
เยอะมากเลยลูกเนาะ
ใช่ไหม ชอบเครื่องบินอะไรเป็นพิเศษพี่ข้าว
ชอบอะไรนะชอบ F16 ครับ
F16 น้องตุลชอบเครื่องบินอะไรเป็นพิเศษครับ
แล้วผมก็ชอบไอเครื่องบินที่มันปล่อยระเบิดด้วยนะครับ
F16 ปล่อยระเบิดได้ด้วยใช่ไหม
ทิ้งลูกระเบิด
ใช่ครับที่มัน
สุดยอดเลย แล้วเห็นเครื่องบินเก่าๆไหมที่แบบ สมัยก่อนเลยเห็นใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็
ถ้า
เชิญ เพื่อนๆนะลูกเนาะใครที่อยากจะมาที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศอยู่ที่จังหวัดอะไรครับลูก อยู่ที่กรุงเทพเนาะ
กรุงเทพมหานครครับ อามรรัตนโกสินทร์แล้วก็อะไรไม่รู้ครับผมจำไม่ได้
<laughs>
ครับก็เชิญเด็กๆหนูๆมาได้นะครับที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ
ครับ
อ่า
ส่วนวันนี้
แต่มันไกลมากเลยนะครับตัวข้าวโอ้ยผมตัวข้าวคุณตังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผม
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย